สวัสดี Cookery Week 17 <laughs> week นี้เป็น week แห่งการสอบอีกแล้วทุกคนกลับมาสอบพอเรียนแบบ2 week สอบ 2-3 week ก็สอบอีกที week นี้สอบ 6 เมนูเป็นเมนูของที่เราเรียน week ที่แล้วกับอีก week หนึ่งก่อนหน้านี้ ทีนี้6เมนูมันก็จะมีเมนูที่ทำยาก ไม่ใช่มันไม่ได้มีเมนูทำยากมากหรอก แต่ว่าทำนานแต่ละเมนูก็คือแบบทำนิดนึงแล้วก็เอาไปพักก่อนทำนิดนึงเอาไปพักก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วกว่าจะได้ส่งมันก็จะเป็นช่วงบ่ายๆใช่ไหมเราก็ทำ workflow มาอยู่แล้ว เราก็ไล่ตาม workflow มาเรื่อยๆ ก็สอบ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 ทำส่งทำส่งตัวนี้พอส่งอ่ะโอเคผ่านผ่านผ่านจนยันตัวสุดท้ายผ่านเขาก็แบบเรียกไปคุยบอกว่า เอ้ย เราเสร็จคนแรกเลยนะ แล้วก็ผ่านทุกตัวแบบ เออรู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบในใจก็ลึกๆก็รู้สึกดีใจมากเลยทุกคน ส่วนทฤษฎีเขาแค่ follow พวกเอกสารก็เรียนเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็ให้แบบทำงานตรวจงานอะไรแค่นี้ไม่มีอะไรมากทุกคน แต่ว่า